มื้อนี้บ่าวสุพรรณสิพามาเฮ็ดเฮียนเด้มื้อนี้
โอ้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวสุพรรณคนโก้ก็ได้มาเฮ็ดงานนำช่างเพิ่นนี่ล่ะ มันเฮ็ดจั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ แดดปานใดก็ได้มา นี่ล่ะเพิ่นว่า แดดก็ได้สู้ ก็ย้อนชีวิตโชคชะตานี่ล่ะ ย้อนชีวิตโชคชะตาล่ะพี่น้อง เพิ่นว่า วาสนาหน่อย นี่ล่ะยามแลง แดดร่มลมตกก็ไคแน่อยู่
บ่ถืกเลขบ่ คือได้มาทำงานทำการน่ะ หึ
โอ้ย เนาะ มันก็เฮ็ดจั่งใดเพิ่นว่า โชคชะตาหน่อย บ่หวังคอยวาสนาดอกพี่น้องเอ้ย บุญกุศลบ่นำพาจั่งได้เป็นดอกแนวนี้ เพิ่นว่า คือจั่งเรือลำน้อย ลอยอยู่กลางแม่น้ำแก่ง ปานกับดอกสะแบงขาดน้ำ มองแล้วบ่หวานตาพี่น้องเอ้ย กับมาจั่งซี้ละ มาเฮ็ดการเฮ็ดงานจั่งซี้ละ เฮ็ดจั่งใด หาได้ก็ใช้ไปนี่ล่ะพี่น้อง ว่าสิถืกรางวัลที่หนึ่งนำเขาก็บ่ถืกจักเทื่อดอก สองตัวก็บ่ถืกจักเทื่อ นี่ล่ะเพิ่นว่า นี่ล่ะมาเฮ็ดงานกับช่างศรีสะเกษเพิ่น นี่ล่ะ มาเป็นลูกมือเพิ่น นี่ล่ะ ก็ไปจั่งซี้ล่ะ มันแดดมันหยังก็สู้ไป ขายแรงแลกเงิน
ยามเว็นมันแดดมันขึ้นได้อยู่ติ บ่ฮ้อนติ
ขึ้นบ่ได้มันก็ต้องได้ตั๊ว เฮ็ดจั่งใดเพิ่นว่า
เสาจักต้นนี่บ่าว
เสาแม่น 20 ต้น เสาก็ได้
โอ้ หลังใหญ่แฮงเนาะ หม่องถมไว้นี่เด้
เออ หม่องถมไว้นี่ก็สิเพิ่มอีกก็เป็นครัว นี่ล่ะ มากับช่างใหญ่ใจสปอร์ตเพิ่น ทางพุ้นละ ศรีสะเกษพุ้นละ เพิ่นพาเฮ็ด
มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับช่างเหลียวติมื้อนี้
ช่างเหลียวไปเฮ็ดหม่องอื่น เฮ็ดเฮือนให้ช่างเหลียวมื้อนี้ สร้างบ้านให้ช่างเหลียวนั่นล่ะ ช่างเหลียวเพิ่นไปพุ้นละ เพิ่นไปเฮ็ดอัน ให้ยายอ๋อ พุ้น กกหมากเม็กอีหยัง วิวก็งามเด้พี่น้อง
แมวก็หลาย
สุดท้ายนี่บ่าวก็อยากขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแหน่ ซอยกำลังใจบ่าวแหน่ พอได้มีกำลังใจสร้างคลิปต่อไปนะพี่น้อง สงกรานต์